สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ บรรยากาศหนาว บรรยากาศหนาว อู้ look at that honey. Somebody make a footprint.
That was a worm, I think.
Think so?
Yeah. Look. Let me look.
อู้ <laughs> หลังบ้านแม่ย่าเช่นเคยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆจ๋า มามาค่ะ กับบรรยากาศอันหนาวเย็นค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ หน้าหนาวก็สวยงามอีกแบบ หน้าร้อนก็ดูสวยงามอีกแบบ มีทั้งหมดด้วยกัน5ตัวค่ะ หงส์ค่ะ หงส์ก็คือห่านแม่นบ่คะห่านบ้านเราเนาะ เนี่ย ส่วนนาริน นาริน กับบรรยากาศที่หนาวหนาว นี่คือหลังบ้าน เดี๋ยวจะพาเดินไปดูหน้าบ้านนะคะ เดินมาดูหน้าบ้าน นี่คือภาพบรรยากาศหน้าบ้าน บูสเตอร์ค่ะ อยู่เมืองบูสเตอร์นะคะ บูสเตอร์ อยู่เมืองบูสเตอร์ก็คือนิวยอร์กนะคะ ส่วนตัวแม่บ้านอยู่คอนเนตทิคัตค่ะ โนแฟร์ฟิลด์ค่ะ บ้านของแม่บ้าน in USA เนาะค่ะเนาะ ขับรถมาก็20นาทีก็ถึงแล้วค่ะ บ้านแม่ย่าขับรถมา20นาทีถึง ส่วนบ้านของป้าอยู่หมู่บ้านเดียวกันค่ะ อยู่โนแฟร์ฟิลด์หมู่บ้านเดียวกัน เนี่ยค่ะ พ่อณลินมาเปลี่ยนนะเนี่ยค่ะ พ่อณลินมาเปลี่ยน doorbell ค่ะ คือติ๊งนองติ๊งนองนะคะ กระดิ่งประตูบ้านประมาณเนี้ยเนาะค่ะเนาะ นี่เลยค่ะ
How's the snow out there?
นาลินก็เล่นสนุกสนานเลยทีเดียว สถานที่ใหม่เนาะค่ะเนาะ นานๆที่จะได้แวะมาเล่นหิมะหน้าบ้านแม่ย่าก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ปกติก็เล่นแต่หิมะหน้าบ้านของตัวเองเนาะค่ะ วันนี้ถือโอกาสได้มาเล่นหิมะหน้าบ้านแม่ย่านางก็เลยตื่นเต้น บ้านก็เลยถือโอกาสเก็บภาพวิวบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน เช่นเคยค่ะ พ่อปู่กับพ่อณลินช่วยกันเปลี่ยน doorbell ติ๊งนอง ติ๊งนองหน้าบ้าน เปลี่ยนเป็นระบบแบบว่าเป็นมีกล้องแคมราอยู่ในโตประมาณเนี้ยค่ะ มีกล้องจับภาพด้วยค่ะ ณลินเริ่มหนาวแล้วค่ะ น้องณลินเริ่มแก้มแดงค่ะ
Why is Daddy inside?
Come on, let's go, darling.
No.
แต่แกมา <laughs> แม่ย่าอยู่ในบ้านเห็นไหม <laughs>
Okay.
There's two, like you're either here or here usually. So if you just want to see like who's things that have happened, you'll see all, yeah.
Okay, I'm
But just click it.
Daddy in the front door right now working right there. And Grandpa right here. Oh yeah.
Yes.
<laughs> Why not like Grandpa? <laughs>
There goes the truck.
And Daddy.
Down, nothing for us. Bye.
Grandma and granddaughter over there.
Hopefully tomorrow I should go where there's gonna be. I don't know what it's up there.
Yeah.
Bathing suits. Oh, and actually, I think there's stingray there also. Because I was looking at some videos, and I think they have stingrays there.
<laughs> เนี่ยค่ะ Daddy เปลี่ยนประตูเปลี่ยนเนี่ยค่ะ เรียกว่า doorbell ติ๊งนองติ๊งนองติ๊งนอง ขึ้นไปดูแม่ย่ากับน้องนรินทร์ทำอะไรบนบ้าน
Daddy made that for me a long, long time ago. It used to go over here and it fit perfectly. But then we got this. This is a good place to look out because you can really see it looks different from up here.
Grandma and granddaughter.
<laughs> Right? You're going to be a leader someday?
I see a light over there.
Well, you already are a leader. Yep. Oh, you want to put those in right there. But those are all bags.
Look at that.
I don't think she wants
No?
I said, no.
Come, come.
I have other plain sugar cookies. Don't like them. These are mini little ones. I thought you might like those because they're easier for you to fit in your mouth.
Well, you would see. It's not. This is not the best for like interviewing people at your door, but you can see who's there, and you can see if you can. You should detect who's
I saw a flying swan.
Yeah. Which I
How often do you
rarely do that.
So, all right, after that trial period, you can't get the playback unless you.
No, you can.
นารินมาหาแม่ย่า ขอเล่นหิมะน้อยหนึ่งว่าซั่นสนามรอบบ้านแม่ย่าเนี่ยค่ะ หน้าบ้าน นี่คือบ้านแม่ย่านะคะ พอนารินมาเปลี่ยนประตู bell ค่ะ ติ๊งนอง ติ๊งนองให้พ่อปู่ค่ะ แม่บ้านก็เลยถือโอกาสมาเล่นนำโอ้ยห่านสามตัวสี่ตัว how many? โอ้ too many หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าตัวห้าตัวนะคะ เดี๋ยว นี่คือหงส์ค่ะ หงส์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 เห็นไหมป๊าดบรรยากาศแบบสวยงามเลยค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆจ๋ามีหงส์ทั้งหมดห้าตัวด้วยกัน แล้วก็มีลูกน้อยด้วยค่ะ เห็นไหมค่ะ แตกต่างกันไปแต่ฤดูกาลแต่ละ season เนาะค่ะเนาะเนี่ย ระวังนะลูกนะ ระวังนะคะ
Here.
อ่าฮะ Duck, I think deer, I think แต่ละ season ก็แตกต่างสวยงาม ดูแปลกตา season ฤดูหนาวหิมะก็จะประมาณเนี่ย Be careful, darling, be careful, you to be accident and falling down. เนี่ยค่ะ ห่านก็เล่นน้ำแบบเย็นสบาย เย็นสบายสำหรับห่านเนาะค่ะห่านบ่รู้จักหนาวเนาะเห็นไหม Yes, sweetheart. ไปแล้ว บรรยากาศเย็น ไม่ใช่ว่าเย็นหนาวเลยล่ะค่ะ หนาวเลยทีเดียวน้ำแข็งก็เป็นน้ำก็กลายเป็นน้ำแข็งน้อยนึงนะคะ ปีนี้จะหนาวช้าน้อยนึงค่ะ ทุกปีนี้เดินได้แล้วค่ะ เดินลงไปเล่น ไอซ์สเกตได้แล้ว แต่ปีนี้น้ำแข็งบ่ค่อยเกาะตัวหนาก็เลย ลงไปเดินไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ปีที่แล้วเดือนนี้ลงไปเดินเล่นได้แล้วค่ะ แต่ปีนี้ น้ำแข็งเกาะตัวไม่ค่อยเยอะเลย ไปเล่นไม่ได้ค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆจ๋าบรรยากาศ วิวหลังบ้านแม่ย่าสวยงามเลยทีเดียวแม่นบ่คะเพื่อนๆ มีหงส์ให้ดูด้วย5ตัวเลย โอ้ยบรรยากาศหนาวเย็นเยือกเลย นี่คือภาพบรรยากาศวิวหลังบ้านหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวหน้าหนาวฤดูหิมะ ของ แม่บ้าน in USA ของแม่ย่าค่ะ ตะวันตกดินแล้วเนาะค่ะพี่ๆเพื่อนๆจ๋าวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ละค่ะ ฝากคลิปต่อไปของแม่บ้าน in USA และครอบครัวด้วยเนาะค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างเนาะวิดีโอ ภาพบรรยากาศหลังบ้านหน้าบ้านของแม่ย่าค่ะ พอดีถือโอกาสทำคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะพ่อนารินมาเปลี่ยน Doorbell นะคะ กระดิ่งหน้าบ้าน กิ่งหน้าบ้านประมาณเนี้ยเนาะโอ้ย ไปละค่ะ ฝากคลิปต่อไปนำเนาะค่ะเนาะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ พี่ๆ ที่รักทุกคู่ทุกคน ฝากกดไลค์กด thumb up ให้นำเนาะค่ะเนาะบาย ตะวันตกดินแล้ว เดินทางกลับบ้านค่ะ